สมหวังเงินสั่งได้เปิดตัวแรงอนุมัติเงินกู้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่หวั่นเศรษฐกิจเดินหน้าลุยธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเต็มสูบโดยไม่ต้องโอนเล่ม กลุ่มนักอนุรักษ์พร้อมประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันจัดกิจกรรมเดินรณรงค์หยุดทำร้ายช้างและการฆ่าช้างเพื่อเอางาเนื่องในวันสัตว์โลก กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งจัดกิจกรรมเส้นทางการท่องเที่ยวทางรถไฟขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเดือนละครั้งจำนวน ห้า ครั้งเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวให้คึกคัก คณะแพทย์มช.รวบรวมหนังสือดีน่าอ่านไว้ในงาน Medical Book Day ครั้งที่ สิบเอ็ด ห้าถึงเก้า ตุลาคมนี้ที่อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บรรยากาศการท่องเที่ยวในเชียงใหม่ยังคงคึกคักหลังจีนเดินทางมาท่องเที่ยวและพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวช่วง Golden Week ที่ผ่านมา สวัสดีค่ะรับชมข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นในวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะเช่นเคยนะคะ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณเราจะมาติดตามข่าวสารไปพร้อมๆกันผ่านทาง LC cableทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ เริ่มต้นกันด้วยการเปิดงานนะคะอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจค่ะที่ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รวบรวมเอาหนังสือนะคะตำราเรียนเกี่ยวกับแพทย์นะคะมารวบรวมไว้ในงานนี้ค่ะซึ่งงานนี้จัดขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ที่อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รองศาสตราจารย์นายแพทย์วัฒนานาวาเจริญคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงาน Medical Book Day ครั้งที่ สิบเอ็ด พร้อมกับมอบรางวัลให้กับนักศึกษาแพทย์ผู้มีสถิติการยืมหนังสือมากที่สุดสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ เล่มค่ะต่อด้วย สี่ร้อยสิบเอ็ด เล่มและ สามร้อยสิบ เล่มตามลำดับนะคะรางวัลผู้มีความตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษมากที่สุดรางวัลอาจารย์และนักวิจัยที่ขอบทความมากที่สุดและการมอบของที่ระลึกเพื่อแสดงความขอบคุณแก่อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณแก่ห้องสมุดค่ะสำหรับงาน Medical Book Day นะคะเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการส่งเสริมการใช้ห้องสมุดซึ่งจัดต่อเนื่องกันเป็นประจำทุกปีค่ะโดยจะมีการจำหน่ายหนังสือทางการแพทย์ตำราเรียนหนังสือทั่วไปสื่อการศึกษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะและประชาชนทั่วไป โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักพิมพ์และร้านจัดจำหน่ายหนังสือ ร้านคอมพิวเตอร์ สินค้าไอที อุปกรณ์เครื่องเขียน สินค้าโอท็อป ตลอดจนร้านอาหารมากมายมาร่วมจำหน่ายภายในงานค่ะ ที่สำคัญนะคะในปีนี้ได้จัดให้มีการบรรยายเสวนาทางวิชาการเรื่อง ปรับความคิดชีวิตเปลี่ยน และกิจกรรมบำบัดขจัดความเครียดที่ห้องประชุมใหญ่ชั้นสองอาคารเรียนรวมและบริเวณห้องพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะโดยงานนี้จัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่รักการอ่านนะคะก็สามารถไปเลือกซื้อหนังสือในงานนี้ได้นะคะถึง เก้า ตุลาคมนี้ที่อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อกันด้วยการเปิดตัวนะคะเงินกู้ที่มีการอนุมัติเงินกู้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดเชียงรายถือว่าเป็นพื้นที่นำร่องค่ะในการเปิดตัวนะคะสินเชื่อกู้ได้ง่ายเกินร้อยนั่นเองค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะนายสุภชัยบุญยศิริกรรมการผู้จัดการบริษัทไฮเวย์นะคะนำคาราวานสมหวังเงินสั่งได้ไปพบปะชาวบ้านเขตอำเภอเมืองเชียงรายหลังจากที่บริษัทได้เปิดตัวธุรกิจไมโครไฟแนนซ์ภายใต้ชื่อแบรนด์สมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทที่ดำเนินการโดยบริษัทไฮเวย์ค่ะบริษัทในกลุ่มธนาคารทิสโก้นะคะไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดเปิดตัวผลิตภัณฑ์สินเชื่อกู้ง่ายได้เกินร้อยค่ะซึ่งเป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถสำหรับลูกค้าที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนในการขยายกิจการและก็ต่อยอดธุรกิจค่ะ จุดเด่นสินเชื่อดังกล่าวนะคะจะอนุมัติสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับเงินเร็วเมื่อสินเชื่ออนุมัติดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนและไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนค่ะในปีนี้นะคะจะมุ่งเน้นขยายฐานลูกค้าให้ครอบคลุมผ่านสาขากว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศค่ะรวมถึงการทำการตลาดด้วยสาขาเคลื่อนที่ในชื่อสมหวังตามสั่งนะคะซึ่งเป็นรถบริการเคลื่อนที่ที่เริ่มออกให้บริการลูกค้าในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนค่ะโดยเฉพาะเมืองเชียงรายนะคะเป็นแห่งแรกแล้วก็นำร่องทางภาคเหนือแล้วก็ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอสันกำแพงค่ะโดยได้อำนวยความสะดวกพร้อมกับการบริการเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจของชุมชนโดยได้รับการบริการจากชาวบ้านนะคะขออภัยค่ะเป็นจำนวนมากค่ะบริษัทตั้งเป้าหมายนะคะไว้ไว้ว่าพอร์ตสินเชื่อ แปดพัน ล้านบาทแล้วก็จะมีการเติบโตถึงขั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก้าวเข้าสู่ หนึ่งในสาม ของผู้นำตลาดสินเชื่อจำนำทะเบียนรถภายในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณสุภชัยบุญยศิริกรรมการผู้จัดการบริษัทไฮเวย์ค่ะ
สมหวังกันถึงได้เนี่ยเป็นสินเชื่อให้บริการให้บริการสินเชื่อสำหรับทะเบียนรถนะครับเป็นบริษัทในกลุ่ม ธนาคารทิสโก้นะครับมีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศนะครับร้อยสาขา วันนี้เนี่ยเป็น เป็นโอกาสดีนะครับเราเป็นทำกิจกรรมคาราวานนะครับ สิบห้า สิบห้าแห่งทั่วประเทศเริ่มต้นที่จังหวัดเชียงรายเป็นที่แรกนะครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสินเชื่ออีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเงินทุนมาหมุนเวียนในการทำธุรกิจต่างๆด้วยนะคะก็นำร่องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายต่อด้วยอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ของเรานั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่มนักอนุรักษ์นะคะพร้อมกับประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเดินรณรงค์หยุดทำร้ายช้างนะคะแล้วก็การฆ่าช้างเพื่อเอางาเนื่องในวันสัตว์โลกนั่นเองค่ะโดยก็มีกลุ่มนัก อนุรักษ์สัตว์รวมไปถึงผู้ที่รักช้างรวมไปถึงดารานักแสดงเข้าร่วมกิจกรรมนี้เป็นจำนวนมากที่บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะนางสาวแสงเดือนชัยเลิศประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยสมาชิกทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนกว่าสามร้อยคนรวมไปถึงดารานักแสดงค่ะที่มีชื่อเสียงเช่นเก๋ชลดาเมฆราตรีนะคะนายณัฐีธีระเสรีวงศ์หรือธงธงมกจกและนาตาลีเดวิดนะคะได้เข้าร่วมการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ให้หยุดทำร้ายช้างและการฆ่าช้างเพื่อเอางาเนื่องในวันสัตว์โลกค่ะโดยทั้งหมดได้ร่วมกันเดินรณรงค์ไปทั่วเมืองเชียงใหม่นะคะเพื่อให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญในการร่วมใจกันอนุรักษ์ช้างซึ่งถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานั่นเองค่ะนางสาวแสงเดือนเปิดเผยว่าช้างนะคะในปัจจุบันจัดว่าเป็นสัตว์ป่าที่สำคัญและก็เสี่ยงต่อการใกล้สูญพันธุ์เนื่องจากปัจจุบันพบปัญหาการบุกรุกแหล่งที่อยู่อาศัยการถูกล่าเอางารวมไปถึงการลักลอบจับช้างป่านำมาจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับช้างส่งผลให้จำนวนช้างป่าและช้างเลี้ยงในประเทศไทยอยู่ในภาวะที่ต้องการได้รับการดูแลรวมถึงต้องร่วมกันนะคะปลูกจิตสำนึกให้คนไทยร่วมแรงร่วมใจในการช่วยช้างให้พ้นวิกฤตค่ะและร่วมกันต่อต้านการค้างาช้างผิดกฎหมาย ในส่วนของเก๋ชลดานะคะดารานักแสดงชื่อดังค่ะผู้ก่อตั้งและก็ประธานมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรานะคะได้เปิดเผยเพิ่มเติมค่ะว่าช้างไทยนะคะปรากฏในประวัติศาสตร์ว่าอยู่กับคนไทยมา ตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์มานะคะแล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่อยู่ร่วมกันมายาวนานค่ะ ตนเองแล้วก็เพื่อนๆนะคะจึงได้ออกมาเรียกร้องสิทธิอันพึงประสงค์ที่เหล่าช้างไทยควรจะได้รับโดยอยากให้ช่วยกันงดใช้เครื่องประดับที่ทำจากงาช้างเพราะหนึ่งชีวิตช้างนะคะต้องมาสังเวยกับงานศิลปะแค่ชิ้นเดียวค่ะดังนั้นจึงอยากให้ประชาชนเกิดจิตสำนึกและตระหนักถึงความสำคัญของช้างไทยรวมไปถึงร่วมกันอนุรักษ์ช้างซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราให้อยู่คงอยู่กับสังคมต่อไปด้วยค่ะ
คือต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งมนุษย์อย่างเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่พูดได้สื่อสารรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็อยากจะมาเรียกร้องสิทธิอันพึงประสงค์หรือว่าสมควรที่จะได้รับนะคะที่เราจะดูแลช้างของเราบอกจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นต้องบอกเป็นบ้าน ที่มีสัญลักษณ์นะคะเป็นบ้านเมืองที่มีสัญลักษณ์เป็นช้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ถือว่าสัตว์ก็
คู่บ้านคู่เมืองใช่
ช้างก็เป็นคู่บ้านคู่เมืองของเราเหมือนกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของนักอนุรักษ์ช้างนั่นเองค่ะในการที่จะร่วมกันนะคะดูแลช้างไทยให้คงอยู่กับสังคมไทยอย่างที่เราทราบค่ะว่าช้างไทยถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศเรามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมานะคะคุณผู้ชมดังนั้นค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะปลูกจิตสำนึกให้ชาวไทยหันมาร่วมใจกันอนุรักษ์ช้างไทยมากยิ่งขึ้นนะคะมองได้หลายมิติค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งมุมมองนะคะนั่นก็คือการที่เราหันมาสนับสนุนในเรื่องของ เครื่องแต่งกายหรือว่าเครื่องประดับต่างๆที่ทำจากงาช้างนะคะนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ส่งเสริมและก็สนับสนุนให้มีการฆ่าช้างเพื่อเอางามาทำเครื่องประดับเหล่านี้ได้นะคะดังนั้นก็ต้องช่วยกันค่ะถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความหมายในประวัติศาสตร์ของเราจริงๆนะคะสำหรับช้างไทยนั่นเองค่ะ ต่อกันด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนที่หนึ่งจัดกิจกรรมเส้นทางการท่องเที่ยวทางรถไฟค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมในปีนี้ไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์เพื่อการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวทางรถไฟภายใต้ชื่อนั่งรถไฟแอวเมืองเหนือด้วยศักยภาพของทำเลที่ตั้งของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการค้าสำคัญของภาคเหนือซึ่งควรแก่การส่งเสริมการท่องเที่ยวเส้นทางรถไฟสายเหนือโดยมีนครลำปางค่ะลำพูนแล้วก็เชียงใหม่นะคะนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างใกล้ชิดได้ชมสถาปัตยกรรมบ้านเรือนผู้คนและก็โบราณสถานต่างๆซึ่งมีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีค่ะสามารถนำรายได้เข้าสู่ประเทศแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในระดับภูมิภาคและก็ระดับประเทศนะคะถือเป็นแนวทางในการเพิ่มคุณค่าสินค้าและบริการโดยใช้องค์ความรู้และนวัตกรรมผนวกกับจุดแข็งในด้านความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติวัฒนธรรมและวิถีชีวิตความเป็นไทยเพื่อเป็นการสร้างรูปแบบและกิจกรรมการท่องเที่ยวขยายตลาดนักท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับการบริการนักท่องเที่ยวรวมไปถึงการกระตุ้นรายได้ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งของเราค่ะจึงได้มีการดำเนินงานนะคะจัดกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยวทางรถไฟค่ะโดยมีกำหนดจัดกิจกรรมขึ้นจำนวนห้าครั้งนะคะครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองนะคะในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะขบวนเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะนะคะซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามค่ะวันที่สามแล้วก็วันที่ ห้าถึงหก ธันวาคมค่ะขบวนรักพ่อพาท่องเที่ยวนะคะเป็นการจัดกิจกรรมครั้งที่สี่จัดขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบ มกราคม แล้วก็ขบวนสุดหรรษาพาเด็กเที่ยวค่ะจัดขึ้นในช่วงของวันเด็กนะคะเป็นครั้งที่ห้าวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นขบวนแห่งความรักนั่นเองค่ะหลังจากการเปิดงานนะคะก็จะมีการเดินทางไปนั่งรถไฟแอวเมืองเหนือรอบปฐมฤกษ์ค่ะนำโดยนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะก็จะพาคณะผู้บริหารแล้วก็สื่อมวลชนรวมถึงพี่น้องประชาชนค่ะไปชมบรรยากาศการท่องเที่ยวเส้นทางรถไฟนะคะโดยเริ่มจากสถานีรถไฟเชียงใหม่ถึงสถานีรถไฟนครลำปางค่ะชมวิถีชีวิตตามรายทางนะคะ ความสวยงามของธรรมชาติลัดเลาะอุโมงค์ขุนตาลหรือว่าสะพานทาชมพูโดยอุโมงค์แห่งนี้ค่ะเกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นอุโมงค์คอนกรีตเสริมเหล็กนะคะตลอดแนวค่ะแล้วก็มีการขุดอุโมงค์ลอดเท่านั้นเมื่อสร้างเสร็จก็ใช้ชื่อว่าอุโมงค์ขุนตาลค่ะมีความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งสอง เมตรนะคะก็มีที่พักแล้วก็มีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวอีกหลายแห่งค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมรถไฟแอวเมืองเหนือนะคะในรอบต่อไปค่ะประชาชนที่สนใจสามารถสอบถามแล้วก็สำรองที่นั่งได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ค่ะหรือที่ Facebook slash นั่งรถไฟแอวเมืองเหนือค่ะซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะรับจำนวนจำกัดนะคะสองร้อยห้าสิบที่นั่งต่อหนึ่งเที่ยวเท่านั้นค่ะ ค่ะ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับรอบต่อไปนั่นเองค่ะจำกัดที่นั่งนะคะ สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งต่อหนึ่งเที่ยวนั่นเองค่ะท่านไหนที่สนใจอย่าลืมนะคะรีบไปจับจองที่นั่งได้แล้วค่ะที่ Facebook ก็ได้นะคะคุณผู้ชม เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นั่งรถไฟแอวเมืองเหนือนั่นเองค่ะก็จะได้ไปชมความสวยงามของบรรยากาศนะคะของการท่องเที่ยวภาคเหนือตอนบนหนึ่งของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นลำปางเองนะคะรวมไปถึงพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนนั่นเองค่ะจะได้เห็นความหลากหลายทั้งในด้านของการท่องเที่ยววัฒนธรรมประเพณีต่างๆด้วยนะคะยังคงอยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีทัวร์นักท่องเที่ยวจีนค่ะเดินทางมาที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่เป็นจำนวนมากนะคะเนื่องจากว่าเป็นช่วง เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวจีนจะหยุดพักผ่อนเรียกว่าเป็นช่วงของ Golden Week นั่นเองนะคะในช่วงนี้ค่ะก็ยังคงมีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเนื่องจากเข้าสู่ในช่วงของใกล้จะฤดูหนาวแล้วนะคะก็มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ บรรยากาศในช่วงของ Golden Week ในชาติจีนนะคะซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดยาวค่ะตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงหก ตุลาคมที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะตามสถานที่สำคัญซึ่งถือเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวหลักที่นักท่องเที่ยวชาวจีนให้ความนิยมนะคะเพราะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะก็มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องไม่เว้นแม้แต่ช่วงของ low season นะคะทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวค่อนข้างคึกคักค่ะ ช่วงวันหยุดชาชาติจีนนะคะในช่วง Golden Week ค่ะคาดว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มมากขึ้นจากเดิมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเชื่อว่าตลอดวันหยุดยาว หก วันนี้นะคะภาพรวมนักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งแสน คนค่ะรวมไปถึงในด้านของเงินนะคะจะมีเงินหมุนเวียนสะพัดต่อวันมากกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ นอกเหนือจากนักท่องเที่ยวจีนแล้วนะคะที่เดินทางมากับสายการบินกว่า สิบสอง เส้นทางจาก สอง เมืองนั่นก็คือฮ่องกงแล้วก็คุนหมิงค่ะที่บินตรงมายังเชียงใหม่เมื่อค่ำวันนี้นะคะยังคงมีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่นิยมใช้เส้นทาง อาร์ สาม เอ ค่ะขับรถยนต์ออกมาจากมณฑลยูนนานสาธารณรัฐประชาชนจีนผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวข้ามสะพานไทยมิตรภาพเข้ามาอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านก็ต้องให้การต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะทั้งนักท่องเที่ยวชาวจีนหรือว่าชาวต่างชาติอื่นๆที่เดินทางเข้ามาเที่ยวบ้านเราด้วยนะคะก็จะมาชมความงดงามทั้งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวเหนือของเรานั่นเองค่ะนอกเหนือจากนี้ก็มีในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่งด้วยนะคะในช่วงนี้ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าสภาพอากาศนะคะเริ่มจะแปรปรวนนะคะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนค่ะก็มีผลกระทบจากพายุโซนร้อนนั่นเองนะคะเมื่อเวลาตีสี่ที่ผ่านมาค่ะพายุโซนร้อนมูจีแกนะคะมีศูนย์กลางอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองหนานหนิงมณฑลกวางสีค่ะห่างประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรหรือที่ละติจูดยี่สิบสามองศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด องศาตะวันออกมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะคาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุ depression ในวันนี้ค่ะลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมในระยะนี้ไว้ด้วยนะคะในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นสภาพอากาศในวันนี้นะคะของภาคเหนือแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ของเราค่ะในช่วงนี้พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางออกไปข้างนอกบ้านนะคะก็อย่าลืมพกร่มแล้วก็เสื้อกันฝนไว้ด้วยค่ะเนื่องจากในช่วงนี้อาจจะมีฝนตก ติดต่อกันหลายวันด้วยนับจากนี้เป็นต้นไปนะคะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารในรอบวันนี้ค่ะติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ